3ความลับ ที่ดึงเราขึ้นมานะคะ ให้เราอยู่ในพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ ความลับที่1คือ เราต้องหาหนังสือดีๆอ่านนะคะ สำหรับปิ้วนะ ตอนนี้ปิ้วก็อ่านอยู่2เล่มนะคะเดี๋ยวปิ้วจะให้ดูนะ นี่คือเล่มแรกที่ปิ้วอ่านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มอ่านรอบ2นะคะ สำหรับอีกหนึ่งเล่มนะคะ ปิ้วก็จะอ่านเล่มนี้นะคะ Think and Grow Rich นะคะ ตอนนี้ก็อ่านรอบ2มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ความลับที่2นะคะก็ การสวดมนต์แล้วก็การนั่งสมาธินะคะ สำหรับการสวดมนต์ เราต้องสวดให้รู้สึกมีสายใย ผูกพันกับการสวดมนต์นะคะ เพราะมันจะทำให้เราทำเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แบบไม่ต้องรู้สึกฝืนว่าฉันต้องสวดอะไรประมาณนี้นะคะ พอเราเริ่มสวดมนต์ จนรู้สึก อินรู้สึกฟิน มันจะต่อให้เราสามารถนั่งสมาธิได้นานขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่เจอนะคะ สำหรับ ความลับที่3คือ เราต้องออกกำลังกาย สำหรับการออกกำลังกายก็ อาจจะออกตอนเช้าอาจจะออกกำลังกายตอนเย็นก็ ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า ความถนัดของแต่ละคนนะคะ สำหรับตัวปิ้วจะชอบออกกำลังกายตอนเย็น สำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ ก็เมนบอกปิ้วด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามมีอะไรแนะนำอยากแชร์ก็ เมนถามได้เลยนะคะ หรือหากชอบก็ กดใจ กดเซฟหรือว่ากดแชร์ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ